ปีแห่งการสูญเสียส่อง10ดาราเกาหลีจากไปไม่มีวันกลับปี 2023 เป็นเรื่องน่าเศร้าของวงการบันเทิงเกาหลีใต้ที่ปีนี้สูญเสียบุคคลมากความสามารถไปอย่างมากมายสร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับเพื่อนๆครอบครัวและแฟนคลับทั่วโลกแต่จะมีใครกันบ้างนั้นมารับชมกันเลยค่ะ 1. จองแชยูนเมื่อวันที่ 11 เมษายนได้มีรายงานว่านักแสดงสาวดาวรุ่งชาวเกาหลีใต้อย่างจองแชยูนในวัย 26 ปีได้จากไปอย่างกระทันหันที่บ้านพักของเธอโดยผู้จัดการของเธอได้ออกแถลงการยืนยันแต่ไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดอื่นๆซึ่งพิธีไว้อาลัยของเธอจะจัดขึ้นอย่างเงียบๆและเป็นส่วนตัวตามความปรารถนาของครอบครัวผู้สูญเสีย 2. มูนบินอาสโทเมื่อวันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมาค่ายฟันตาจิโอได้ออกมาโพสต์แถลงยืนยันว่ามูนบินสมาชิกวงอาสโทวัย 25 ปีได้จากทุกคนไปอย่างกระทันหันโดยตามรายงานช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่มของเกาหลีสถานีตำรวจกรุงโซลได้รับแจ้งจากผู้จัดการของวงว่าพบร่างของเขาอยู่ที่ภายในบ้านพักโดยไม่มีการแจ้งรายละเอียดสาเหตุอย่างเป็นทางการท่ามกลางความโศกเศร้าของแฟนคลับทั่วโลกซึ่งพิธีไว้อาลัยจัดขึ้นในวันที่ 22 เมษายนแบบส่วนตัว 3. แฮซูก่อนหน้านี้มีรายงานว่าตำรวจพบร่างไร้ลมหายใจของนักร้องเอในหอพักแห่งหนึ่งแต่ไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดใดๆในเวลานั้นพร้อมระบุว่าพวกเขาพบจดหมายที่เขียนโดยนักร้องสาวและไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆในที่เกิดเหตุอีกซึ่งตอนนั้นหลายคนเดาว่าเป็นแฮซูนักร้องดังกระทั่งสื่อเกาหลีใต้ได้ออกมาเผยแพร่เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมว่าผู้เสียชีวิตนั้นคือแฮซูซึ่งเป็นการยืนยันว่าเธอนั้นจากไปแล้วตามข่าวลือจริง 4. พักซูรยอนเป็นเรื่องเศร้าที่ไม่ทันคาดคิดหลังวงการบันเทิงเกาหลีใต้ได้สูญเสียนักแสดงสาวพักซูรยอนหลังอุบัติเหตุพลัดตกบันไดเมื่อวันที่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมาตามรายงานกล่าวว่าเธอพลัดตกบันไดระหว่างเดินทางกลับบ้านในช่วงบ่ายของวันที่ 11 มิถุนายนซึ่งเธอถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบริเวณใกล้เคียงแต่สุดท้ายเธอก็ได้จากไปในที่สุด 5. ชเวซองบงเมื่อวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมาชเวซองบงนักร้องชาวเกาหลีใต้ถูกพบร่างไร้ลมหายใจที่บ้านพักโดยมีคนรู้จักได้จัดพิธีไว้อาลัยให้เขาแทนญาติเนื่องจากชเวซองบงถูกพ่อและแม่แท้ๆทอดทิ้งจนต้องอาศัยอยู่ที่บ้านเด็กกำพร้าก่อนจะแจ้งเกิดเป็นศิลปินแต่ต้นปี 2021 ชเวซองบงได้เคยออกมาขอรับเงินบริจาคจากแฟนๆเพื่อใช้ในการรักษาตัวจากโรคมะเร็งกว่า 6 ชนิดแต่ไม่นานเขาก็ออกมายอมรับผิดว่าตนเองนั้นกุเรื่องป่วยขึ้นกลายเป็นกระแสที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์เขาอย่างหนักเสมอมา 6. อีซังอึนในวันที่ 16 กรกฎาคม เวลา 20 นาฬิกา อีซังอึนนักร้องวัย 46 ปี ถูกพบว่าจากไปในห้องน้ำหญิงชั้น 3 ก่อนจะขึ้นการแสดงเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น โดยทีมงานเล่าว่าถึงเวลาที่อีซังอึนจะต้องขึ้นเวทีแล้ว แต่เธอนั้นกลับหายไป จึงได้ไปเช็คที่ห้องน้ำก็ปรากฏว่าพบร่างไร้ลมหายใจของเธอนอนอยู่บนพื้น ในขณะนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่เบื้องต้นไม่พบหลักฐานการถูกทำร้าย 7. ชองลิม วันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมา มีรายงานข่าวยืนยันการจากไปของชองลิม ดาราศิลปินหนุ่มมากความสามารถของเกาหลีใต้วัย 37 ปี หลังป่วยมะเร็งลำไส้ใหญ่ท่ามกลางความเสียใจของเพื่อนๆร่วมวงการ ครอบครัวและแฟนๆ อย่างมากมาย 8. ยูจูอึนกลายเป็นข่าวช็อกวงการเกาหลีใต้กับการตัดสินใจปลิดชีวิตตนเองของยูจูอึนนักแสดงสาวมากความสามารถวัย 27 ปี โดยสื่อเกาหลีใต้รายงานว่าพี่ชายของยูจูอึนเป็นคนแจ้งข่าวร้ายนี้ทางอินสตาแกรมของนักแสดงสาวผู้ล่วงลับ เมื่อวันที่ 29 สิงหาคมที่ผ่านมา พร้อมจดหมายสั่งลาของน้องสาวที่เขียนไว้ ขณะที่พิธีศพของเธอก็จัดขึ้นในวันที่ 31 สิงหาคมท่ามกลางความไว้อาลัยของแฟนๆอย่างมากมาย 9. โออินฮเย สื่อข่าวเกาหลีใต้มีรายงานว่าเมื่อช่วงตี 5ตามเวลาเกาหลีใต้ของวันที่ 14 กันยายน โออินฮเย นักแสดงสาววัย 36 ปี ได้ถูกพบอยู่ในสภาพหมดสติและหัวใจหยุดเต้นที่บ้านพักของเธอ ก่อนที่เธอจะถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาล ซึ่งในระหว่างนั้นก็มีการปฐมพยาบาลโดยการทำ CPR ทำให้สัญญาณชีพจรของเธอนั้นกลับคืนมาได้ แต่โออินฮเยยังคงอยู่ในสภาพที่ไม่ได้สติ ต่อมาช่วงบ่ายของวันเดียวกัน หัวใจของโออินฮเยหยุดเต้นอีกครั้งและจากไปอย่างสงบ 10. อีซอนกยุน เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม สถานีตำรวจซองบุกกรุงโซลได้รายงานว่าพบชายหมดสติในรถที่จอดอยู่ในสวนสาธารณะ หลังได้รับโทรศัพท์ฉุกเฉินจากภรรยา บอกว่าสามีของเธอนั้นออกจากบ้าน หลังเห็นจดหมายสั่งลาจากสามี ในเวลาต่อมาตำรวจยืนยันรายงานว่าชายคนนั้นคืออีซอนกยุน นักแสดงวัย 48 ปี โดยมีถ่านอัดแท่งติดอยู่ในรถของอีซอนกยุนด้วย ซึ่งก็เป็นสาเหตุของการจากไปในครั้งนี้ โดยก่อนหน้านี้อีซอนกยุนถูกตำรวจจับกุมและสอบสวนถึง 3 รอบ หลังมีชื่อเกี่ยวข้องกับคดียาผิดกฎหมาย เขาถูกวิจารณ์อย่างหนักและถูกแคนเซิลงาน และต้องเสียค่าปรับมหาศาล แม้ผลการตรวจสอบจะออกมาแล้วว่าเขานั้นบริสุทธิ์ แต่จากความกดดันที่เกิดขึ้นก็ทำให้เกิดการคาดเดาว่านี่คือสาเหตุที่ทำให้เขาปลิดชีพตัวเอง